แน่นอนนะครับว่าการจะมีหุ่นที่ดีเนี่ยการออกกำลังกายนะครับมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลย การ bodyweight การ cardio นะครับมันต้องมาควบคู่กันอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายเนี่ยเขาก็คงยังไม่รู้นะครับว่าต้องออกกำลังกายท่าไหนดีออกยังไงดี และยิ่งไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงใช่ไหมครับแน่นอนนะครับว่ามือใหม่เนี่ยสามารถเสียเงินไปสมัครยิมรายเดือนได้นะครับแล้วก็จ้างเทรนเนอร์ได้ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าการจ้างเทรนเนอร์เนี่ยมันช่วยทำให้คุณนะครับไม่เสียเวลาไม่จำเป็นต้องไปหาความรู้ด้วยตัวเอง แต่สำหรับใครที่ยังไม่อยากไปลงทุนตรงนั้นนะครับผมก็ลองมาฟังคลิปของผมก่อนได้ การจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเข้ายิมก็ได้นะครับคุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อนะครับจากอะไรก็ได้ที่มีแรงต้านนะครับ ซึ่ง best choice ของคุณในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือการ body weight อ่ะหลายคนคงจะรู้จัก body weight อยู่แล้ว body weight ก็คือการออกกำลังกายโดยใช้ร่างกายของเราเนี่ยใช้น้ำหนักตัวของเรานะครับ ซึ่งคุณสามารถทำที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมว่าการ body weight เนี่ยมันก็คือการใช้น้ำหนักตัวของเรานะครับผมเมื่อเราออกไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อมันไม่เกิดความท้าทายแล้วเนี่ยการสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะช้าลง หรือมันอาจจะไม่มีพัฒนาการเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นการ bodyweight นะครับผมมันยังมีความสำคัญอยู่ และยิ่งถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณยิ่งควรต้องทำนะครับ เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้ร่างกายของตัวเอง ก่อนที่คุณจะไปลงสนามจริง โอเค เรามาเข้า topic ของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับผม สมมุตินะถ้าผมเป็นมือใหม่และผมไม่มีอุปกรณ์นะครับผมจะเลือกท่าออกกำลังกายแบบไหนดีนะครับ ถ้าจะให้ผมเลือกนะครับผมมันก็คงเป็นท่าตุ้ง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 มันคือท่า push up นั่นเองครับผมหรือว่าท่าดันพื้นที่เรารู้จักกันนั่นเอง บางคนก็อาจจะถามนะครับว่าทำไมต้องเป็นท่านี้นะครับในเมื่อมันมีท่าอื่นๆให้เลือกมากมายเลยใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าทำไมผมถึงเลือกท่าดันพื้น มันมีข้อดียังไง และทำไมผมถึงแนะนำให้มือใหม่ทำอย่างแรกเลยนะครับผมท่าดันพื้นเนี่ยมันช่วย save เวลาของเราได้เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นท่า compound movement อ่ะหลายคนอาจจะถามนะครับว่า compound movement คืออะไรวะ ท่า compound movement นะครับมันคือท่าออกกำลังกายที่ใช้ข้อต่อแล้วก็มัดกล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนพร้อม ๆ กันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมสมมติผมจะเล่นท่า bicep curl นะครับท่า bicep curl เนี่ยมันเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อหน้าแขน จะเห็นได้ว่ามันเล่นแค่กล้ามเนื้อหน้าแขนส่วนเดียว ไอ้ท่าพวกนี้เนี่ยเราเรียกว่าท่า isolation นะครับ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าท่าดันพื้นเนี่ยมันเล่นแล้วมันได้กล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนพร้อม ๆ กันเลยใช่ไหม โดยกล้ามเนื้อที่ได้จากการดันพื้นเนี่ยก็มีอกไหล่หลังแขนหน้าท้องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ position ของเรา จะเห็นได้ว่าการดันพื้นแค่ท่าเดียวเนี่ยคุณได้กล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปเล่นท่า isolation แยกก็ได้ ประโยชน์ข้อต่อมาของการดันพื้นนะครับผมนั่นก็คือคุณไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เลย ซึ่งคนดูหลายคนก็ เออ กูรู้แล้ว ก็อย่างที่ควรทราบนะครับว่า body weight เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ฉะนั้นคุณสามารถทำมันได้แทบทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอพักนะครับ สวนสาธารณะ หรือแม้แต่ห้องน้ำของคุณนะครับผม แต่ก็มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับว่าการดันพื้นเนี่ยสำหรับบางคนนะมันอาจจะเจ็บข้อมือ ผมแนะนำให้คุณไปหาดัมเบลสักคู่นึง หรืออาจจะหาgrip push up นะครับมาลองข้อมือ เพื่อที่จะทำให้การดันพื้นของคุณเนี่ยมันไม่เจ็บข้อมือ มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย และข้อนี้นะครับผมสำคัญมาก เพราะว่าการดันพื้นเนี่ยมันเหมาะกับทุกคนนะครับ เหมาะกับทุกเลเวลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังไม่เคยดันพื้นมาก่อน หรือเป็นคนที่ทำไปแล้ว หรือจะเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ตามสำหรับเลเวลแรกเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยดันพื้นมาก่อน แน่นอนนะครับว่าการดันพื้นแบบปกติเนี่ยมันอาจจะยากไปสำหรับใครที่ยังไม่เคยดันพื้นมาก่อนนะครับ ผมแนะนำให้เอาเข่ายันพื้นไว้ก่อน และพยายามไปโฟกัสกับอกของคุณนะครับ ให้พยายามเอาอกแตะพื้นให้ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่สามารถเอาอกแตะพื้นได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผม เอาเท่าที่เราทำไหวนะครับ ส่วนคนที่ทำท่าดันพื้นไปแล้วเนี่ยก็อยากให้เพิ่มความท้าทายนะครับ ไม่ใช่ว่าทำได้ 10-20 ครั้งแล้วครับพี่ ลองพยายามทำท่าดันพื้นแบบช้าๆดูนะครับผมลองจินตนาการว่าตอนที่เราลงเนี่ยเอาอกแตะพื้นนะครับ เหมือนว่าเรากำลังทำ slow motion อยู่นะครับ นั่นจะเป็นการเพิ่มความท้าทายที่โคตรดีนะครับ ส่วนคนที่คิดว่าการดันพื้นเนี่ยมันจิ๊บจิ๊บคิดว่ามันไม่ได้ท้าทายอะไรแล้ว ก็อยากให้ลองเพิ่มน้ำหนักดูนะครับ โดยการสะพายกระเป๋าแล้วก็ใส่น้ำหนักลงไปในกระเป๋านะครับ หรือจะเป็นการใส่ไอ้ weight vest ก็ได้นะครับผมเพื่อเพิ่มน้ำหนักเพิ่มความท้าทาย แต่ผมคิดว่าถ้าคุณอยู่ในระดับนั้นแล้วคุณก็คงจะเข้ายิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ นี่ก็จะเป็นประโยชน์หลักๆของการดันพื้นนะครับผมจะเห็นได้ว่าการดันพื้นเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างเลย แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำท่าดันพื้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ มันมีหลายท่าให้คุณเลือกทำไม่ว่าจะเป็นการดึงข้อนะครับผมการทำท่า dip อะไรพวกนี้ แต่มันก็คงต้องใช้อุปกรณ์นะครับผมก็แล้วแต่ความสะดวกใจของคุณ ท้ายที่สุดนะครับผมการทำ bodyweight เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆนะครับ แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ มันอาจจะเกิดการตันนะครับ เราอาจจะทำจนเซียนแล้วนะครับ มันก็ไม่เกิดความท้าทาย ฉะนั้นการเข้ายิมมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้มือใหม่เนี่ยลองไปทำกันดู เพราะว่าการดันพื้นเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับ มันเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ให้คุณเรียนรู้ร่างกายของตัวเองนะครับ ฝึก mind muscle connection นะครับ ก่อนที่คุณจะไปเข้ายิมนะครับ แบบเวลาคุณเข้ายิมไปปุ๊บ คุณจะได้รู้เลยว่าไอ้กล้ามเนื้อส่วนนี้มันเล่นยังไงนะครับ มันเล่นโดนหรือเปล่า มันเล่นถูกหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า หวังว่าจะมีคลิปหน้า ก็ สวัสดีครับ